ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ 66 พอได้ยินคำตอบของเสี่ยวเหยียนจินสื่อถอนหายใจแผ่วเบาสบตากับจินกู้ด้านข้างแวบหนึ่งค่อยกล่าวว่าเป็นความจริงที่บึงโลหิตเทียนซานมีสรรพคุณช่วยผู้ฝึกสามารถทะลุคอขวดแต่ตาความสำเร็จกลับไม่สูงนัก อีกทั้งยังมีผลต่อคนที่หยุดอยู่ระดับจักรพรรดิขั้นสุดมานานแล้วเท่านั้น แต่เท่าที่ข้าสังเกตพลังฝีมือเจ้าคล้ายเพิ่งเลื่อนขึ้นสู่9ดาวไม่นานฉะนั้นต่อให้เจ้าเข้าสู่บึงโลหิตเทียนซานใครจะอาศัยมันมาทะลวงตานขึ้นสู่ระดับบรรพบุรุษ กลับไม่ใช่เรื่องง่ายพอเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าเขาเองก็เข้าใจเป็นอย่างดีเนื่องจากจุดนี้เขาเองก็วิตกไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ให้ความสำคัญกับบึงโลหิตเทียนซานขนาดนี้เขายอมเสี่ยงถูกหอวชิระวายุจับกลุ่มเพื่อมาที่นี่เช่นนั้นวิธีที่ผู้อาวุโสจินสื่อพูดถึงคือ เสี่ยวเหยียนเนี่ยทำการเคาะโต๊ะนับหลังจากคุ้นคิด ปล่องภูเขาไฟตรงยอดเขาเทียนมู่เป็นสถานที่ซึ่งมีพลังงานหนาแน่นมากที่สุด และบึงโลหิตเทียนซานก็เป็นศูนย์รวมพลังงานจำนวนมหาศาลทว่านั่นมิใช่สิ่งที่วิเศษสุดของบึงโลหิต เทียนซานจินสื่อทอดสายตาไปยังปล่องภูเขาไฟหลังจากนั้นก็พูดว่าปรากฏการณ์พลังงานน้ำขึ้นน้ำลงแต่ละครั้งแม้กล่าวว่าพลังงานส่วนใหญ่จะหลอมรวมเป็นของเหลวสีเลือดในบึงโลหิตเทียนซานแต่มีส่วนหนึ่งที่ตกตะกอนและนอนก้นอยู่ใต้บึง แม้ปริมาณน้อยนิดแต่อาจเป็นเพราะสะสมมานานจึงบริสุทธิ์เข้มข้นเป็นพิเศษทว่าเสียดายแม้ตรงก้นบึงมีสิ่งวิเศษสุดหากก็หนาแน่นด้วยพิษไฟเช่นกันพอกล่าวมาถึงช่วงท้ายใบหน้าของจินซื่อเนี่ยมีความเศร้าโศกเล็กน้อย หรือผู้อาวุโสจินซื่อโดนพิษไฟเถียนซานจากใต้บึงโลหิตนั้นงั้นหรือเสี่ยวเหยียนถามด้วยความสงสัย จินซื่อได้แต่ถอนหายใจและพยักหน้าตอบว่าใช่ด้วยพลังฝีมือของผู้อาวุโสจินซื่อยังไม่อาจต้านทานฤทธิ์กัดกร่อนของพิษไฟเถียนซานข้ามีพลังฝีมือแค่ระดับจักรพรรดิ9ดาวจะทานทนได้อย่างไร คนอื่นๆไม่กล้าดำดิ่งถึงก้นบึ้งโลหิต แต่สำหรับเจ้าซึ่งมีไฟวิเศษกลับไม่นับเป็นปัญหาใหญ่โตพิษไฟเถียนซานแม้ร้ายกาจหากก็ทำอะไรไฟวิเศษไม่ได้พอได้ฟังแบบนี้เสี่ยวเหยียนเองเนี่ยก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยตั้งแต่ขึ้นเขาเทียนมู่เขาไม่เคยใช้ออกด้วยไฟวิเศษ และผู้อาวุโสจินสื่อรู้ได้อย่างไร จมูกของเผ่ามุสิททองค่อนข้างไวจึงตอบสนองต่อพลังงานในกายมนุษย์ได้ดีเป็นพิเศษและข้ามิใช่เพิ่งเคยเห็นไฟพิเศษครั้งแรกย่อมรู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของเจ้าสิ่งนี้เป็นอย่างดีพอเห็นว่าเสี่ยวเหยียนเกิดความสงสัยทางด้านจินซื่อก็เลยกล่าวออกมาให้ความกระจ่างแก่เสี่ยวเหยียน เช่นนั้นความหมายของผู้อาวุโสจินซื่อคือใจข้าไปที่ใต้บึงโลหิตเทียนซานอาศัยพลังงานตรงนั้นทะลวงขึ้นสู่ระดับบรรพบุรุษใช่หรือไม่ จินซื่อพอได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าหลังจากนั้นก็พูดกับเสี่ยวเหยียนว่าความจริงเรื่องนี้เผ่ามุสิททองเป็นผู้ค้นพบเพื่อบุกเบิกพื้นที่ตรงนั้น เผ่าเราต้องพลีชีพมุสิททองไปไม่น้อยด้วยเหตุนี้พื้นที่ใต้บึงจึงถือเป็นความลับของเผ่าเราแม้แต่พวกเฟิงชิงเอ๋อก็ไม่มีใครรู้มาก่อนพอเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ประสานทั้ง10มือเข้าด้วยกันและคุ้นคิดอยู่คู่หนึ่งสุดท้ายเสี่ยวเหยียนก็พูดว่าตกลงแต่ต้องรอจนกว่าข้าจะออกจากใต้บึงโลหิตอย่างราบรื่นก่อนถึงจะขจัดพิษไฟให้ท่านได้ จินสื่อพอได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกนะไม่สบายใจก็เลยพูดว่ามิใช่ไม่เชื่อใจเจ้าทว่าดังคำรำพังปากพูดไม่พอเป็นหลักฐานอาศัยวาจาประโยคเดียวของเจ้าใจข้าแน่ใจได้อย่างไรว่าเจ้าสามารถขจัดพิษไฟเทียนซานในกายข้าได้จริงที่นี่คือเทือกเขาเทียนมู่เป็นถิ่นของเผ่ามุสิททองมีผู้อาวุโสจินสื่อและผู้อาวุโสจินกู้บัญชาการคงไม่มีทางปล่อยให้เด็กน้อยคนหนึ่งอย่างข้าหลบหนีออกไปได้อย่างสบายสบายกำมัง พอได้ฟังแบบนั้นจินซื่อกับจินกู้ก็ทำการมองหน้ากันสุดท้ายก็พูดว่าตกลงพวกเราจะเชื่อเจ้าซักขาหวังว่าเจ้าจะพูดได้ทำได้ถึงตอนนั้นหากไม่อาจบรรลุข้อตกลงก็อย่าตำหนิเราผู้เฒ่าแล้วกันพอพูดถึงตรงนี้เหมือนกับมีแววคุกคามเล็กน้อยเสี่ยวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะแม้พิษไฟเทียนซาในกายจินสื่อจะอยู่มานานแล้วก็ตามแต่การจะกำจัดมันออกไปนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเสี่ยวเหยียนมากนัก เห็นเสี่ยวเหยียนไม่คัดค้านทางด้านจินสื่อก็เลยทำการเรียกอะไรบางอย่างที่มีสีอัมพันธ์ออกมาจากฝ่ามือใต้บึงโลหิตเทียนซานมีกำบังไร้สภาพที่พวกเราเผ่ามุสิททองจัดสร้างไว้เจ้าต้องอาศัยของบางสิ่งจึงจะเข้าไปได้หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็คว้ามือไปจับสิ่งที่ถูกโยนมาให้นั้นพอมองดีๆกลับพบว่าเป็นกระโหลกของเผ่ามุสิททองนั่นเอง หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็เก็บลงแหวนบรรจุและพูดว่าขอบคุณผู้อาวุโสจินสื่อหากทะลุถึงระดับบรรพบุรุษจริงพิษไฟเทียนซานในกายท่านก็มอบเป็นหน้าที่ผู้เยาว์ได้เลย เช่นนั้นก็ดีเจ้ากลับไปก่อนเถิดพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงใกล้จะบรรลุถึงจุดสูงสุดแล้วถึงตอนนั้นบึงโลหิตเทียนซานจะถูกเติมเต็มอย่างรวดเร็ว และนั่นคือช่วงเวลาวิเศษสุดที่จะเข้าไปได้ พอเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ทำการคารวะทั้งสองคนและทำการหมุนตัวพุ่งทะยานไปยังปล่องภูเขาไฟ หลังจากเห็นเสี่ยวเหยียนออกไปไกลแล้วจินซื่อก็พูดขึ้นมาว่า เผ่ามุสิททองของเราค้นพบความลับใต้บึงโลหิตด้วยความยากลำบากหากตรงนั้นไม่มีพิษไฟขุมกำลังของเผ่าคงเติบโตกว่านี้หลายเท่าน่าเสียดายตอนนี้กลับต้องให้คนนอกเผ่าผู้หนึ่งมาเสวยสุขก่อนจะลำพันไปใหญ่ด้วยพลังฝีมือของเจ้ายังถูกบึงนั่นทำให้กลายเป็นสภาพนี้คนอื่นๆในเผ่าเกรงว่าแค่ลงไปคงตายทันทีที่นั่นแม้เป็นสถานที่มหัศจรรย์ขณะเดียวกันก็เป็นแดนมรณะด้วยจินกู้เนี่ยพูดออกมา แม้จะถูกพิษไฟแต่ข้าก็เลื่อนจากระดับบรรพบุรุษ5ดาวเป็น7ดาวด้วยเวลาแค่10ปีระดับความเร็วนี้เทียบกับที่อื่นถือว่าเร็วกว่าหลายเท่าตัวคิดแล้วก็ไม่นับว่าขาดทุนมากนักถ้าข้ามิใช่บังเอิญเจอเสี่ยวเหยียนท่านคงอยู่ได้อีกไม่เกิน3ปีถ้าเชิญนักปรุงโอสถระดับ7ของทวีปมัชฉิมมาที่นี่ค่าตอบแทนต้องสูงกว่าเชิญเขาแน่นอน จินสื่อได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มหลังจากนั้นเขาก็พูดว่าเดิมที ตั้งใจว่าจะเก็บบึงโลหิตเทียนซานไว้บ่มเพาะผู้แก่งกล้าในเผ่าแต่ตอนนี้ดูแล้วตึกตองให้รอบคอบก่อนดีกว่าจบคำจินสื่อถอนหายใจเฮือกหนึ่งในน้ำเสียงเจือความรู้สึกไม่ยินยอมพร้อมใจอยู่บ้างมีของดีอยู่ในมือแต่ไม่อาจใช้สอยนั่นต่างหากคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนอึดอัดขัดใจเป็นที่สุดบริเวณปล่องภูเขาไฟเงาร่างแปดสายหยัดยืนเหนือเนินสูงมีเสียงวิวาทดังมาให้ได้ยินแว่วๆเลิกทะเลาะกันได้แล้วพวกเราเกินจำนวนมา1คนข้าว่าตัดสินด้วยพลังฝีมือเถิดใครอ่อนหัดที่สุดก็ถอนตัวไปว่าอย่างไร บุรุษชุดขาวที่มีใบหน้าเย็นชากวาดสายตามองทุกคนสุดท้ายก็หยุดที่นาวหลานเยียนหลานพร้อมกับหัวเราะด้วยเสียงที่ชั่วร้ายพอได้ยินแบบนั้นทุกคนเนี่ยก็หันไปมองนาวหลานเยียนหลานเป็นตาเดียวกันแต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมานาวหลานเยียนหลานที่อุ้มจิ้งจอกขาวอยู่ก็พูดว่าด้วยพลังฝีมือข้าใครจะบรรลุถึงที่นี่เป็นเรื่องยากก็จริงแต่ในเมื่อเขาอุตส่าห์พาข้ามาถึงตรงนี้ข้าไม่มีทางเป็นฝ่ายขอถอนตัวแน่คนที่บอกให้ข้าถอนตัวได้คือเสี่ยวเหยียนไม่ใช่เจ้า ก็แค่หยิบยืมพละกำลังของคนอื่นนับเป็นความสามารถอันใดต้องอยู่ใต้อานัตผู้อื่นเพื่อบึงโลหิตเทียนซานนี่ไม่คุ้มค่าสักนิดบุรุษชุดขาวกับกล่าวด้วยแววเยาะเย้ยสำหรับวาจาทะเลาะเบาะแว้งเหล่านี้พวกเฟิงชิงเอ๋อสี่คนกลับไม่สนใจเนื่องจากพละกำลังของพวกเขานั้นไม่มีใครกล้าพาดพิงถึงพวกเขาแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่พวกเขาจ้องมองกลับเป็นปล่องภูเขาไฟนั้น พอได้ยินบุรุษชุดขาวกล่าวด้วยวาจารุนแรงมากนาหลานเยียนหลานเองก็เริ่มโกรธขึ้นมา ตอนนี้ปานยุทธทั่วกายของนางกำลังถูกปลุกให้ตื่น ในจังหวะที่นางเตรียมตัวจะลงมือนั้น เซียวเหยียนกลับปรากฏออกมา และพูดขึ้นว่าดูเหมือนจะตกลงกันไม่ได้สินะ พอได้ยินคำพูดนี้ แม้แต่พวกเฟิงชิงเอ๋อสี่คนยังหันมามองเสี่ยวเหยียนที่ตอนนี้ยืนอยู่ข้างนาหลานเยียนหลาน ข้าจัดการเอง เสี่ยวเหยียนยิ้มให้กับนาหลานเยียนหลาน จากนั้นเขาก็จับจ้องไปที่บุรุษชุดขาวนั้น ด้วยรอยยิ้มที่มีแต่ความเย็นชา เจ้าคิดว่านางถอนตัวจะดีกว่างั้นหรือ ทันทีที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยปรากฏตัวออกมาทางด้านบุรุษชุดขาวตอนนี้ก็น่าเสียไปกันใหญ่แล้ว แต่ดวงตาเขายังคงจับจ้องเหล่าบรรดาผู้คนเพื่อหาผู้ช่วย เดิมทีนางก็ไม่ได้มาถึงที่นี่ ด้วยฝีมือตนเอง หรือไม่ควรคัดนางออกกัน คนอื่นที่เหลือ คิดเห็นเช่นไรกันล่ะ เสี่ยวเหยียนเนี่ยเอ่ยถามทุกคน แต่ไม่มีใครตอบกลับสำหรับสายตาเสี่ยวเหยียนนั้น พวกเฟิงชิงเอ๋อกลับมองดูแบบเฉยๆ แต่คนอื่นๆ ไม่กล้ามีเรื่องกับเขาอย่างแน่นอน ผู้ได้รับสิทธิ์มีเพียง8คน แต่พวกเรากลับมี9คนตอนนี้ เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าเบาๆ แต่เท้าเนี่ยปรากฏแสงอัศนี หลังจากนั้นร่างเสี่ยวเหยียนก็ปรากฏเบื้องหน้าของบุรุษชุดขาว บุรุษชุดขาวที่ระวังเสี่ยวเหยียนอยู่นานแล้ว ก็ทำการถอยหลังฉับพลัน แต่สีหน้าเขาต้องแปรเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง เมื่อรู้ว่าความเร็วของเสี่ยวเหยียนนั้นเร็วกว่าการถอยหนีของเขา เพียงแป๊บเดียวเสี่ยวเหยียนก็บรรลุถึง พร้อมกับหนึ่งหมัดจู่โจมไปที่อกของบุรุษชุดขาวที่ตั้งรับไม่ทันนั้นสุดแรง บุรุษชุดขาวล่างปลิวละล่องกลับหลัง กระแทกกับก้อนหินยักษ์ก้อนหนึ่ง จนกลายเป็นเศษหิน ตอนนี้เหลือ8คนแล้ว เงาร่างปรากฏขึ้น เสี่ยวเหยียนมองดูเงาคนที่ทรุดกองกับพื้นนั้นด้วยสายตาเฉยชา โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้าขอบพระคุณมากครับ ไปแล้วจ้า